ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ช่องของขวัญคิดอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเลยนะ ดูเรือยอชต์
อือหือ
ขึ้นไปข้างบนก่อน
อ่าฮะลุงปุ๋ยก็อยู่พี่ปานก็อยู่ขอรีวิวด้วยนะมีขอรีวิว
นี่มีอันนี้ด้วย
มีจากุซซี่ค่ะ
เปิดไหมเขาเปิดป่ะ
โอเค เดี๋ยวเปิดจ้ะ
เดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่า
อ้าวเหรอ
อืม
โอ้โหมีพี่มิน พี่อีฟหานั่งมีข้างล่างก็มีนะลูกข้างบนก็ชิลลูก
เจ๋ง ไปดูข้างล่างกันไหมคะ
พี่เป๊กพี่ไปพี่ป่านไม่ใช่พี่เป๊ก <laughs> ซอเฮียเชิญเลยค่ะเอาไป
ไปอยู่ข้างล่างแล้ว
มี ได้ค่ะ มีพี่อาร์ตเข้าได้เลยค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นห้องแอร์ของเรา
อ๋อพี่ปูมพี่นัทอันนี้พี่อะไรนะ พี่อะไรนะ พี่นุเออ อาจองนี่เห็นว่าพี่อ๋อยอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่น พี่คำปูน
ครับ
ไหนคะคุณขวัญ ค่ะคุณป้าอ่ะ
แม่เดี๋ยวนี่ทุกคน
ก็มีผลไม้ให้นะคะ
แล้วก็แบบไปห้องแอร์แล้วที่เจ๋งกว่านั้นมีมีห้องนอนด้วย
อ๋อชื่นใจค่ะมีเจ เนี่ย
มีห้องนอน
นี่ เอ้ามีครูบาแสงแก้วด้วย
มาดูห้องนอนแล้ว
มีบาร์ใช่ค่ะมีมีห้องน้ำห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำค่ะ
แม่ เชิญ
แหม เดี๋ยวเรือจะออกแล้ว
นี่คือห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะคุณต้นน้ำค่ะอันนี้ห้องน้ำนะคะ
ห้องนอน
ไหนคะใช่ค่ะ โอ้โห
สวยมากเลยอะ
สบายไหมคะ
เยี่ยมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ Ocean Marina นะคะ
ใช่ค่ะ
พัทยา
เดี๋ยวเราก็ออกไปชมข้างนอกกันไหม
นี่ของฝั่งผู้ชายอันนั้นคือห้อง
โอ้โหคุณพี่บีค่ะ เย็นไหมคะชื่นใจ
ชื่นใจอ่ะ
ผลไม้ โอ้ยชื่นใจชื่นใจโอ้โหสุภาพบุรุษไม่มีไม่รีรอแล้วค่ะ
แม่มีแม่มี
มีมีครูบาแสงแก้วด้วยเหรอ
แม่แม่
สาธุเออ
มี bean bag ด้วย
ว้าย
เฮ้ยจะนอนตรงนี้เลย
อ่าเรือออกแล้ว คือเจเจเจด้วยแหละชื่อเจเจเล่นน้ำเลยนะสไลเดอร์เลยนะ
มี bean bag ด้วย อะไรด้วยไปไม่เสีย
เออ เดี๋ยวเขาก็เตรียมนี่ค่ะเครื่องดื่มครบครัน
ไปดูข้างนอกไหม
ครบครันค่ะ
ตอนนี้เรือกำลังเคลื่อน
โอ้โห
ดูข้างในอะ
โอ้โอ้โอ้
อยู่ข้างล่างเลย
นะ
เนี่ยห้องน้ำอยู่ในนี้
ห้องน้ำอยู่ข้างในค่ะ
เชิญหัวเรือเลย
หัวเรือเลยนะคะ สาวสาว สาวสาวๆเป็นยังไงคะพี่ปลาและเพื่อนๆโอ้ ช่วยขับเรือเหรอลูกเป็นไกด์เป็นไกด์ ฮัลโหล
น้ำใสมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปกันตรงนี้รวม นี่พี่กัปตันสวัสดีค่ะ เฮ้ยชอบไหมคะ
ร้อน
โอเค อย่างนั้นเราสิ้นสุดรีวิวก่อน อันนี้เหมือนแม่จะรีวิวให้หนูอย่างเดียวเลยเนี่ย
แม่ปิดคลิปให้
<laughs> ของขวัญเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์เราค่อยรีวิวใหม่โอเค อ่ะ บ๊ายบายต้นน้ำด้วย
อี พีสอง
บ๊ายบายค่ะ
อี พี สอง